มีสันมีดั้งแบบไหนถึงเรียกว่าธรรมชาติ อย่างเคสนี้นะคะ พื้นฐานเดิมแกนจมูกเอียงเล็กน้อย รูจมูกซ้ายขวาไม่เท่ากัน ปลายจมูกไม่ได้มุม คุณหมอจึงได้ทำการปรับแกนให้ตรงกับแนวหน้ามากขึ้น ปรับจมูกให้เข้ากับใบหน้า ด้วยการเสริมซิลิโคน และรองปลายกระดูกอ่อนหลังหู เพิ่มความคงทน สวยยาวนานมากขึ้น
เออ ชอบมากเลยค่ะ มีคนทักว่าดูธรรมชาติค่ะ แล้วก็หน้าเปลี่ยนไป
หลังเสริมจมูกแล้วจะเห็นได้เลยว่า จมูกเป็นธรรมชาติเข้ากับใบหน้า ดูมีมิติมากขึ้น ธรรมชาติ แต่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน ยิ่งนานยิ่งเนียนอยู่ทรงคงรูป
ฝากติดตามสาระศัลยกรรมของดิมอกับซินดี้ Dmor Clinic ด้วยนะคะ